ทุกคนครับเกิดปัญหาเข้าแล้วนะฮะกับครูเต้ยอภิวัฒน์ครับที่ล่าสุดนั้นนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะบุกเข้าถึงบ้านเพื่อจะยึดรถ Lamborghini หรูคันละ 8 ล้านบาทครับเกิดอะไรขึ้นติดตามกับคมRecapฮะ โดยเรื่องนี้นะครับครูเต้ยนั้นได้โพสต์ผ่านทาง Facebook แล้วว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะครับได้บุกเข้าที่บ้านนะฮะเพื่อเข้าไปยึดรถ Lamborghini ครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยลูกสาวนั้นก็อยู่ในบ้านด้วยทำให้เธอเกิดอาการตกใจและก็ร้องไห้ครับโดยข้อมูลเพิ่มเติมครับว่ารถคันดังกล่าวนั้นนะฮะมีปัญหาเนื่องจากเจ้าของเดิมไม่จ่ายค่าไฟแนนซ์ครับ โดยรถ Lamborghini คันดังกล่าวนะฮะที่ถูกยึดเข้าไปเนี่ยเป็นการนำ Audi ที่ครูเต้ยนั้นมีอยู่แล้วนะฮะไป turn แล้วก็ได้ซื้อ Lamborghini คันนี้มาครับในราคาอย่างที่บอกไปว่า 8 ล้านบาทครับโดยซื้อผ่านทางเต็นท์รถนั่นเองครับโดยครูเต้ยบอกว่าเบื้องต้นตอนที่ซื้อรถไปนะฮะทางเต็นท์รถบอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยสามารถโอนทุกอย่างได้แต่สุดท้ายฮะเมื่อผ่านกระบวนการต่างๆมาจนถึงวันที่เกิดเรื่องเนี่ยก็เพิ่งมาทราบว่ารถคันดังกล่าวนั้นนะฮะเจ้าของเดิมได้ค้างจ่ายค่าไฟแนนซ์นั่นเองครับแล้วก็ทำให้ครูเต้ยนั้นนะฮะต้องนำรถไปที่สน.แล้วก็โทรหาเต็นท์รถนะครับเพื่อที่จะให้มาเคลียร์เรื่องดังกล่าวนั่นเองครับ และหลังจากเกิดปัญหานะฮะตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการไกล่เกลี่ยครับผมและครูเต้ยนั้นนะฮะก็ได้แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปฮะเรื่องไม่คมบิ๊ฟฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ จะยศรึด Lamborghini จะยศรึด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  จะยศรึด Lamborghini